Action ของความเงียบ ไม่มี react อะไรต่อเลย
หัวเราะอะไรคุณพิษ
ผมสั่ง action ไปแล้วแล้วคุณไม่คิดจะพูดสวัสดีเลยเหรอ
สวัสดีครับผมอาจารย์โชน โอ้
โอ้ความบ้าเข้าสิงโอ้โอ้โอ้ โอ้ยมา วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับคุณองศา
ก็เรื่อง Thor Love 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 อะไรวะ
Love and วิโรจน์โอเคครับ Thor Love and วิโรจน์ หรือทอด้วยรักและวิโรจน์ Thor Love and วิโรจน์
ผมว่าคลิปนี้ไม่น่ารอดอะ
คลิปนี้มันขายขำมันเต็มที่เลย เอาจริงมันไม่ขำมีพวกเราสองคนที่ขำอ่ะ
คงคงขายคงขายคงขายขายความบ้านอกจากในหนังแล้วแหละ
เออความบ้าเต็มพิกัดเลยอะ
ในหนังมีความบ้าเลยที่แต่ละเราอะบ้ากว่าเพราะสมองผมมันดี
อ่ะบอกก่อน คุณให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่สำหรับ Thor Love and Thunder เต็มสิบให้เท่าไหร่ให้แปดโอเคผมให้
แค่
แปดจุดสองนี่เพิ่มมาจุดสอง ไอ เอ็ม ดี บี ให้หกจุดเก้าซึ่งก็โอเคแหละมัน มันก็ไม่ได้เวอร์วังอ่ะแต่รู้สึกว่าบางฉากมันก็ ตลกฝืดอ่ะ
มันดูฝืดไงไม่รู้
เออแล้วก็ ทอด้วยรักและอัศนีมันเป็นหนัง น่ากลัวนะเป็นหนัง horror เพราะว่าไอกอนี่แหละ The God Butcher ที่นำแสดงโดยพี่น้อย
เดี๋ยวที่ของพวกเรานั่นเอง
<laughs> พี่น้อยเล่นเป็นกอเองแล้วก็พากย์เสียงเองด้วยโอ้จริงนะพี่น้อยหน้ายังเหมือนคริสตินเบลอ่ะ
แล้วแล้วคือน่ากลัวไหม
พี่น้อยวงภูหน้าเหมือนคริสตินเบลจัดอ่ะ
อันนี้ตกลงมาทำอะไรด้านนอกก็ไม่รู้
นึกว่าคนเดียวกันในเวน แต่จริงกอกับบูชเชอร์มันน่ากลัวมากเพราะว่า กอด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่แบบ เขาเรียกไงอ่ะมันก็ ปมมันเยอะแล้วก็ คือมันเป็นเกี่ยวกับความมืดพลังมันเกี่ยวกับความมืดมันชอบโผล่มาในที่มืด มันเลยจะมีฉาก jump scare หลายๆฉาก
ไม่ใช่ว่าหลายๆฉากนะคือ jump scare jump scare ถี่มาก แบบว่า
ถี่จริงแล้วก็มันโรคจิตด้วย
ฉาก อย่างฉากที่ทุกคนคิดว่าไอ้กอไอ้ฉากที่คุณบอกว่ากอมันกิน symbiote หรือเปล่า หน้ามันที่ผมบอกหน้ามันเหมือนใน Star Wars นั่นน่ะ
<laughs>
นั่นแหละฉากนั้นฉากนั้นมันมันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้ พูดทอโกรธ
อู้แต่ผมกลัวฉากนั้นมากไอไอฉากที่พวกทอทีมทอไปตะลุยมิติมืดอะแล้วแบบมันเข้าไปในบ้านทออะเอ้ยเข้าไปในบ้านกออะแม่งแล้วกอแม่ง
อืม
เปิดตัวอย่างน่ากลัวเลยแม่งเอ้ย
แต่ผมว่ามันเหมือนแต่สิ่งที่ปลอบใจผมที่สุดก็คือผมจะพูดว่า อันนั้นมันเอ่อสสปาเกตตี้
อือหือสปาเกตตี้เลยจะเชื่อแต่ผมงงว่าเอาตกลงแล้วกอมันมีพลังควบคุม symbiote ได้หรือไม่เพราะว่ามันก็ใช้ดาบเนโคซอสอะดาบของไอตัวนออะเทพแห่ง symbiote อะ ตกลงผมอยากรู้ว่าพลังของดาบนี้มันคือเงาใช่ไหม shadow ควบคุม shadow อืม แต่กอมั่ง
มันเป็นแบบ
รู้สึกเป็นตัวร้ายที่แบบไม่สมเหตุสมผลที่สุดเลย เกิดความแค้นเพราะว่าลูกสาวตายและพระเจ้าไม่ยอมช่วยเลยฆ่าพระเจ้าพอจะสามารถฆ่าพระเจ้าได้ทั้งหมดจักรวาลเข้าถึง Eternity ก็คือหนึ่งใน Cosmic Being แต่สุดท้ายก็เป็นตัวร้ายกลับใจแบบหนังดิสนีย์อ่ะ
แล้วก็ เป็นตัวร้ายที่สนใจแบบว่า
แบบ คุณรู้จัก
แบบ
มาลีฟิเซนต์ไหม
ตัวร้ายใจ
มันคือมาลีฟิเซนต์เลยมันคือตัวร้ายกลับใจแบบมาลีฟิเซนต์อ่ะ
เออ มาเลซีเซนนี่ แบบ ตอนแรกสาปเขาแล้วก็อันนี้เขา
อืมอยู่ๆก็รักเขา
ก็แบบ เออ
แม่งไม่นึกว่าจะเล่นอย่างนี้เนี่ยคือคือผมไปดู
แบบ
The Move เขาเล่า The Move เล่าว่ามันมี two way หนังหนังเรื่องเนี้ยมันเป็นไปได้สองเส้นทาง เส้นทางแรกก็คือ กอ สามารถฆ่าในพระเจ้าได้ หรือไม่ก็ ทอเนี่ยสามารถหยุดกอได้แบบร่วมมือร่วมพลังสู้ หรือเส้นทางที่สองก็คือกอกลับใจซึ่งไม่มีใครเชื่อเส้นทางที่สองเลย แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะเอาเส้นทางที่สองมาใช้จริงๆอ่ะกอกลับใจว่าว่าแม่งร้ายมาทั้งเรื่องอ่ะ
แล้วคือร้ายแบบว่าร้ายแสกมากเลยนะ
ร้ายแบบร้ายจริงๆคือแบบฆ่าในพระเจ้าแบบโหดร้ายจัดอ่ะฆ่าเสร็จแขวนคอประจานอีกโอ้โห
คือ แล้วแต่แต่ตอนท้ายกลับมาน่ารักจริงๆแบบว่าขอให้ลูกเป็นแต่ที่จริงอ่ะกอมันไม่เหมือนตัวร้ายที่ตัวอื่นเพราะว่าถ้าตัวร้ายอื่นถ้ามันกลับแล้วใช่ไหม มันจะขออย่างอื่นคือขอให้เทพเจ้ากลับมามีชีวิตหรือจะขอให้คนที่รักของ ของแบบตัวพระเอกในเรื่องนั้นอ่ะกลับมามี
เออ
ก็ได้แต่อันนี้คือขอให้ลูกตัวเองกลับมามีชีวิตทั้งทั้งที่
อืมคือมันแปลกๆคือแบบ
ตัวเองไม่ได้เลี้ยง
อะไร what the heck ไม่คือผมว่าถ้าถ้าจะเอาตามความสมจริงอย่างไงกอมันควรจะขอให้เจนเจนฟอสเตอร์กลับมามีชีวิตหรือไม่ก็เทพเทพที่มันฆ่าแต่มาเวลเขาจะเขาเขาจะปั้นทีมเด็กไงคือมันมีข่าวมาเยอะแล้วว่ามาเวลเขาเขาจะปั้น Avenger Kids ซึ่งเหมือนแบบเขาหมดหนทางอ่ะ คือเรามี choice ว่าต้องการสมาชิกทีมอเวนเจอร์ที่เป็นเด็กแต่เราไม่รู้ว่าจะเอาเด็กมาจากไหนก็เลยอยู่ดีสร้างมาเลยเอาเด็กคนนี้เป็นลูกกอ
New Avenger เออ
New Avenger แบบลูกกอได้ได้พลังมาจาก Eternity ปล่อยเลเซอร์จากตาได้แบบยิ่งกว่าซูเปอร์แมนอีกอะ
<laughs> เขาอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับอีเทอร์นอลก็ได้
แล้วคือ ไอกระทะที่ทอใช้นั่นคือแบบมันคือกระทะ Free Fire เพราะว่าเลเลเซอร์ยิงไม่เข้าอ่ะก็แม่งยิ่งกว่ากระทะ Free Fire อีกอะที่ทอใช้อ่ะ เลเซอร์จากตายิงกระทะไม่เข้าแม่งอย่างตึงเลยกระทะ Free Fire
แต่ไม่แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ไอ้ดาบไอ้ดาบของกออ่ะทำไมทำไมทั้งเรื่องคือโหดมากแต่ว่า โผล่มาตอนท้ายก็คือตายก็คือพังแบบง่ายมาก
เออแต่พังแล้วตอนแรกผมนึกว่ามันจะพังเลยแต่มันพังเสร็จรวบรวมกลับมาเป็นอันนี้ได้อีก โคตรตึง
แต่แต่ แต่ตอนรวบรวมคือเข้าไปในหัวใจของอินเทอร์นิตี้ไปแล้ว
แต่เราเสียใจตรงอันนี้สุดนะ เสียใจตรงทำไมเจนฟอสเตอร์ไม่เขาไม่เอากลับมาวะ
หรืออีก multiverse หนึ่งจะเป็นเกมคนใหม่
เออแต่ไม่แน่นะไอ สถานที่อะไรนะไอวอลฮัลล่าป่ะจำไม่ได้ที่มันเป็นสถานที่ที่
หรือว่า
พระเจ้าตาย พระเจ้าโผล่นั้นอะ
บาง บางทีโอ อาจจะจะเอา เทพทุกองค์ที่ตายแล้วอ่ะ เอากลับมารวมถึงเจมส์ฟอสเตอร์ด้วย
ไม่คือมาเวลอ่ะเขามีประสบการณ์เรื่องการชุบชีวิตฮีโร่มาแล้วดูอย่างมูนไนท์อ่ะ มูนไนท์ตายไปมันก็ไปโผล่อีกโลกหนึ่งก็คือเป็นโลกเหมือนเป็นโลกหลังความตายของชาวอียิปต์ แล้วมันก็ยังสามารถชุบชีวิตกลับมาได้ไม่แน่เจนฟอสเตอร์ก็อาจจะสามารถชุบชีวิตกลับมาได้เหมือนกัน
เออผมก็ว่างั้นนะ
คือขนาดมูนไนท์เขาแบบเขาทีมทีมเขาน้อยนะมูนไนท์อ่ะทีมเขาน้อยเจนเจนเจนฟอสเตอร์มีทอมีพวกวาคิลี่ช่วยก็น่าจะชุบชุบชีวิตได้ไม่ยากมั้งไปขอคนในสภาช่วยอ่ะ
โอ้ยไม่ยากหรอกถ้าเกิดมีเหตุครั้งใหม่แล้วโทรไปขอให้ ไปขอให้โอดินช่วยแค่นั้นอ่ะง่ายๆเลย
อืมอีกอย่างเรา คนในสภาก็เห็นแล้วนี่ว่าทอโหดแค่ไหนยิงทีเดียวซุดแม่งล้มเลยอ่ะคนก็ไม่น่าจะมีใครกล้าขัดใจเทพเจ้าสายฟ้าแล้วมั้ง
แต่ใน เอ็น เครดิตคือชุดแบบ แบบว่าเรียกให้ลูกชายตัวเองมาช่วยเนี่ยนะ
แต่ผมแต่ผมอยากจะเห็นแบบ เทพเทพเจ้าบุกกันเลยนะครับ เทพเจ้าพากันบุกมานี้ มาปะทะกับชาวโลกแล้วเราจะได้เห็นแบบอเวนเจอร์ปะทะเทพเจ้าอะน่าจะมันอยู่น่าดู
จากจากรูปภาพเสาเสาไฟฟ้าในไทยตอนนี้กลายเป็นเทพเจ้าซูสเป็นที่เรียบร้อย
เออ
เทพจะเป็นยังไงเมื่อเทพเจ้าแห่ง เมื่อเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเอ้ยแห่งแบบว่า thunder ปะทะกับเทพเจ้า สายฟ้าที่แท้ทรู
May the God of Thunder
หน้าไม้ผมจะพังแล้วเนี่ย
โอ้ย รู้สึกอย่างไงไม่รู้สึกว่า ผมไม่ค่อยชอบทีม New Avenger โอ้แต่รู้สึกอันนี้พอเรามาคุยคุยเรื่องทอกลายเป็น New Avenger แล้วนี่
<laughs>
จ้างมันเถอะคือพูดรวมๆทอมัน ถ้าถามว่ามันน่าดูไหมคือมันดูได้ดูดีแหละ แต่มันก็
มันดูไม่สมเหตุสมผล
เออถ้าสำหรับคนเนี่ย sensitive เรื่องความสมจริงแนะนำว่าอย่าดูดูแล้วเครียดเปล่าๆ แต่ถ้าใครที่แบบไม่สนหาอะไรก็ดูได้ ดูไปเลย
คุณรู้ไหมคนที่ sensitive เรื่องนี้ เรื่องความสมเหตุสมผลก็คือผมนี่แหละ
เออผมก็ sensitive เรื่องนี้เหมือนกัน
ดูหนังเรื่อง ผมด่ามากเลยนะผมคือด่าแบบ
เช็ดเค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  เช็ดเคองศา คุณเข้ามาในเกม มีคนสามร้อยเก้าสิบสองล้านเข้าเซิร์ฟมา
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เอ่มช่วง Roblox <laughs> ไม่รู้
คุณองศา เขาตรงไหนและบ้านเขาสวยแบบสวยมากคือมาสวยคุณรีบๆมา
แต่ก็ดูไปก่อนครับ โอเค ตอนนี้ก็จบช่วง Roblox ไปกันเถอะครับ ไปเข้าเรื่องอีก ผมไม่เข้าใจ
ตอนนี้พวกเราพูดถึงเรื่องไหนกันแล้วนะ
ผมพูดถึงผมพูดถึงเรื่องชุด
อืม
พูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
อย่างที่บอก ใคร sensitive เรื่องสมเหตุสมผลอย่าหาดู ใครไม่ sensitive ก็ดูได้เลย สนุก
แต่ใคร sensitive เรื่องอื่น แนะนำนะ ให้แบบ ให้แบบว่า
อืม
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
แต่หนังเรื่องต่อไปในปีนี้ที่ผมอยากดูที่สุดก็คือ Wakanda Forever ติดตามดูอยู่นะ Wakanda
แต่เราดูว่า เขาอะจะพูดถึงเรื่องของทิชาร่ายังไง
เออ แล้วก็ดีไซน์เนมอร์มาใหม่ผมไม่ค่อยผมผมไม่ค่อยชอบเนมอร์เลยอะ
ตอนนี้แสงทองก็กลายเป็น แสงทองก็กลายเป็นวากันดาอีกแล้ว
จริงๆนะ ผมไม่ค่อยชอบเนมอร์ เป็นว่าคลิปรีวิวมันมีไม่เยอะหรอก เอาเป็นว่าแต่ละคนก็ให้ แปดจุดสอง เต็ม สิบ กับ แปด เต็ม สิบ ใคร sensitive เรื่องสมเหตุสมผล ใครที่ sensitive เรื่องเนื้อเรื่องอย่าหาดูว่าหนังนี้มันมันกาวมากๆ ถ้ามันจะตลกมันก็ตลกเครียดก็เครียดคือมันกาวอ่ะ
แล้วก็ความรู้สึกเหมือนตอนดูช่วงต้นคลิปดีกว่า นั่นแหละเหมือนช่วงต้นคลิปอะ
อืม ข้างหน้านะ อย่าหาดู ถ้าคุณเป็นพวกที่ sensitive โอเคทั้ง
เออแล้ว แล้วใครกลัวความมืดก็อย่าดูด้วย
ใช่ ทั้งคลิปมันมีแค่นี้แหละ โอเค see you again
ทั้งคลิปก็มีแค่นี้ แล้วก็จบ อะไร
see you again bye bye.